ครั้งนี้ครับ
ครับก็ดีใจที่มีโอกาส กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งก็เป็น ช่วงเวลาที่ยาวนานเหมือนกันที่ไม่ได้เล่นสัมผัสกับเกมทีมชาติของทีมชาติไทยครับก็รู้สึกดีใจที่กลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ
ห่างหายไปนานครับ ทีมชาติในครั้งนี้กับครั้งที่เคยผ่านๆมาเนี่ยต่างกันอย่างไร
ครับก็ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าแตกต่างตรงที่มีเราตอนนี้เราก็มีลูกครึ่ง มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทุกคนก็พยายามแสดงศักยภาพที่ดีของตัวเองออกมาแล้วครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องมาแข่งขันกันในภายในทีมชาติใน30 คนที่มาซูซูกิครับในครั้งนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
วันนี้เห็นมีการพูดคุยกับมาโน่ครับพูดคุยอะไรกันบ้างครับ
ครับก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากครับแล้วก็ โฟกัสไปที่ แท็กติกของเขามากกว่าแล้วก็โฟกัสการเล่นกับร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีม ให้มากที่สุดแค่นั้นเอง
เป้าหมายส่วนตัวครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับก็ หวังว่า ทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจครับเพราะว่าเรา ที่มากัน30 คนเราต้องการ กำลังของทุกคนแล้วก็ การร่วมแรงร่วมใจของทุกคนเพื่อไปถึงเป้าหมายในวันที่1 มกราคมนี้ครับก็หวังว่าเราจะ ประสบความสำเร็จด้วยกันแล้วก็เป็น แชมป์ด้วยกันเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยได้มีความสุข
อุ้มห่างหายจากซูซูกิครับไปถึง5 ปีครับคิดว่าผู้เล่นในละแวกอาเซียนเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ทุกคนก็พัฒนาขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆทีมหลายๆชาติที่พัฒนาขึ้นมาก็ต้องยอมรับว่ามันก็ เป็นงานยากสำหรับพวกเราเหมือนกันในครั้งนี้ครับแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นในทีมของเราแล้วก็ ไม่แค่ไม่ประมาทในทุกๆการที่ลงเล่นแค่นั้นเอง
สภาพร่างกายอุ้มครับ
ครับก็ ดีครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรครับก็พร้อมที่จะลงเล่นช่วยทีม
ฝากอะไรถึงแฟนๆช้างศึกหน่อยครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลช้างศึก ทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็หวังว่าจะ เป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านหน้าจอทีวีครับใครสามารถเดินทางมาเชียร์ได้ก็ เดินทางมาเชียร์ครับแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นทุกๆเกมที่ลงเล่นก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็จะ ทำให้ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนครับ